เปล่าพี่ผมไม่ถ่าย
ก็เห็นอยู่ว่าถ่าย
พี่ไม่ถ่ายจริง
ก็เห็นอยู่ว่าถ่ายจะปากแข็งอีก
ไม่ถ่ายจริงพี่ผมถ่ายวิว
เอาอีกแล้วพี่เจี๊ยบนักเลงอีกแล้ว
เฮ้ยพี่คนนี้นักเลงอีกแล้วทำไงดีอ่ะ อ๋อ
เตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
รับอะไรดีครับ
โกโก้ปั่นที่หนึ่งครับ
เอานมสดที่หนึ่งค่ะ
แล้วรับขนมปังไหมครับ
เอามาหนึ่งที่ก็ได้ค่ะ
ครับ รับอะไรดีครับ
เอาน้ำแดงโซดาครับ
งั้นผมเอานมสดครับ
ทำไมสั่งน้องเราวะ
แล้วรับขนมปังเพิ่มไหมครับ
ชีต้าเอาไหม
เอาดิพี่ชิว
งั้นเอาหนึ่งชุดครับ
ครับ
มองทำไมวะ เออจิ๊บอยู่เรียนเป็นคนจีบปะ
ก็มีบ้างนะพี่เจี๊ยบ
ทำไมไม่บอกพี่
ต้องบอกด้วยเหรอ
บอกดิ
พี่ชิวเขาจะตีกันปะเนี่ย
ไม่รู้ดิชีต้าอย่าไปยุ่งเลย
ต้องบอกด้วยเหรอพี่เจี๊ยบ
บอกดิใครจีบจิ๊บต้องบอกพี่ดิจิ๊บเป็นน้องสาวพี่นะ
บอกก็ได้มีไอ้บอยไอ้บาสไอ้แจ็คไอ้อาร์ตไอ้บิวไอ้โอม มี
เออพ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 อ
พอแล้วเหรอไม่ฟังเหรอ
ทำเยอะขนาดเนี้ยไม่ต้องพูดละโจทย์ไว้พี่เลยดีกว่า
เนี่ยพอบอกแล้วก็ไม่ฟัง
เออชีต้าคืนนี้อ่ะไปดูหนังกันไหม
เออเอาดิเอาดาบพิฆาตอสูรไหม
เออพี่อยากดูอยู่พอดี
เออใช่ที่มันมีคันจิโร่กับเซนนิสึใช่ไหม
เออใช่ดาบไฟอ่ะโคตรเท่เนาะ
ใช่พี่ชิวดาบน้ำก็เท่เหมือนกัน
เดี๋ยวคืนนี้สองทุ่มไปกัน
ได้เลยพี่ชิว
เออแถวๆนี้มีเนาะโรงหนังอ่ะ
อืมใช่เฮ้ยอยากดูมากเลย
จริงพระเอกมันโคตรเท่อ่ะ
อืม
คุยเสียงดังจังวะ
เขาก็คุยกันปกติพี่เจี๊ยบเป็นอะไรมากวะเนี่ย
จิ๊บพี่รู้สึกไม่ชอบขี้หน้าเด็กคนนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยเขาก็น่าจะดีดีออก
เน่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 หน้าตาอยู่ตรงไหนหน้าอยากจะเห็บหมา
แหม่แม่แม่ไปว่าเขาเห็บหมาตัวเองหน้ายังกับปลาดุกชนเขื่อนเลย
เออพี่ชิวเดี๋ยวพี่ชิวออกค่าตั๋วหนังนะเดี๋ยวหนูออกค่าป๊อปคอร์นเอง
โอเคได้ได้เออชีต้าตอนนี้เย็นละแสงกำลังสวยเลยพี่ขอเก็บภาพก่อน
เฮ้ยพี่ชิวเอาเลย นี่ไงสวยไหม
เฮ้ยไม่ได้ผ่านน้องสาวเรานี่หว่า เฮ้ยถ่ายรูปใครวะ
เปล่าพี่ถ่ายบรรยากาศเฉยๆไม่ใช่ไม่ถ่าย
แอบถ่ายน้องสาวพี่เหรอ
เฮ้ย
ก็เห็นอยู่ว่าแอบถ่ายยังบอกว่าเปล่าอีก
เปล่าพี่ผมไม่ถ่าย
ก็เห็นอยู่ว่าถ่าย
พี่ผมไม่ถ่ายจริง
ก็เห็นอยู่ว่าถ่ายยังปากแข็งอีก
ไม่ได้ถ่ายจริงพี่ผมถ่ายวิว
เอาอีกแล้วพี่เจี๊ยบนักเลงอีกแล้ว
พี่ใจเย็นเขาคุยกัน
เห็นหน้าก็ไม่ใช่ขี้หน้าแล้วสักหมัดเถอะ
คุยกันได้คนเราอะ
พี่ยาพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
เจี๊ยบอย่าพี่เจี๊ยบใจเย็น
พี่ใจเย็นค่อยๆคุยกันใจเย็นพี่ใจเย็นคุยกันได้
อย่างเงี้ยมันต้องโดน
เจี๊ยบ
ใครวะ
พ่อมึงไง
พ่อ
เออพ่อเองทำไม สอนให้เป็นนักเลงหรือไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักทีดีไหม ขอโทษน้องเขาอยู่นี้
น้องพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พ่อเคยสอนให้เป็นนักเลงเหรอ ฮะ สักทีดีไหม
แล้วพ่อมาได้ไงครับ
อ๋อผมเห็นท่าไม่ดีผมเลยไปตามเอง เฮ้ยพี่คนนี้นักเลงอีกแล้วทำไงดีอะ อ๋อ ลุงลุงลูกลุงอ่ะนักเลงอีกแล้ว
อะไรนะ มันเอาอีกแล้ววะ แม่ไอ้นี่นี่ชอบเป็นนักเลงจริง ไหนไหนมันอยู่ไหน
อยู่ที่ร้านนมอ่ะลุง
ทำไมมันเป็นยังไง นี่ดีนะไอ้น้องมันไปตามอ่ะถ้าน้องไม่ไปตามเนี่ยเองก็ก่อเรื่องอีกแล้วพ่อสอนกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเป็นนักเลงฮะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษน้องอีกทีนึง
ครับน้อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ปัดเสื้อเขาด้วย ทีหลังเนี่ยทำตัวอย่างนี้อีกนะกลับบ้าน เยี่ยมกลับบ้าน
อุ้ย ดีนะชีต้าลูกของช่วยทันอ่ะ
เออเมียนะพี่ชิวอะหน้าแหกแน่
เออ ตาพี่ช้ำแน่
อืม โคตรห้าว
ดีนะที่เราไปตามอ่ะถ้าเกิดไม่ตามอ่ะร้านคงพังแน่ พี่คนเนี้ยนักเลงตลอดเลย
พร้อมไป
รับอะไรดีครับ
เอาแน่โซดาหนึ่งครับ
งั้นเอานมสดครับ
แล้วทุย
ลืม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 
บอกก็ได้ เมย์บอยบาสไอ้บิวไอ้แจ็คไอ้ ลืม <laughs> ลืม
หัวแล่นๆหน่อยน้อง
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเปลว
เฮ้ยพี่คนนี้นักเลงแล้วทำไงดีอ่ะ อ๋อ เฮ้ยพี่นัก เฮ้ย
ไป
เฮ้ยพี่นักเลงคนนี้นักเลงอีกแล้ว
นักเลงอีกแล้ว
โอ้ย
มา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  ใหม่ดิใหม่ดิใหม่เมื่อกี้ดิ
เฮ้ยพี่คนนี้ดิแล้ว
เขียนทำบ่อย
เป็นอะไร